จะไปตามหาของอร่อยในดิสนีย์แลนด์เรียกได้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมของอร่อยในดิสนีย์แลนด์ค่ะ
นี่
Black Widow
โอเค it's a
มันเป็นชีสเบอร์เกอร์นะฮะเนี่ย อันนี้ไม่ผ่าน
สิ่งที่รอคอย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแพปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K มาทำไม วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปดิสนีย์แลนด์แบบปกตินะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะไปตามหาของอร่อยในดิสนีย์แลนด์เรียกได้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมของอร่อยในดิสนีย์แลนด์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งรถไปดิสนีย์แลนด์กันก่อนเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ถึงแล้วร้อนมาก ร้อนแบบสุดแบบสับแบบใหม่ ไป ซึ่งดิสนีย์ที่นี่นะคะจะมี 2 ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นดิสนีย์แลนด์พาร์คนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นดิสนีย์สตูดิโอนะคะ ซึ่งฝั่งนู้นน่ะจะเป็นเครื่องเล่น adventure เราจะไปเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนค่ะไป เริ่มเลย มาดิสนีย์แลนด์สตูดิโอนะคะ เข้าไปเลยค่ะ 2 ปีที่แล้วเราก็เพิ่งมาที่นี่
เออ คุณน่ะใช้ชีวิตที่สุดแล้ว
ไปเลยค่ะพี่สาว
แล้วอย่างเงี้ย
นี่ไงเข้าไปหาของกินเลยค่ะ น่ากินอยู่เด้อร้านนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เข้าไปเลย <laughs> เปลี่ยนร้านเถอะ เพราะว่าคนมันเยอะจริงๆ เยอะมาก เพราะฉะนั้นน่ะเข้าไปกินข้างในก่อนค่ะ เราก็ต้องหาของตกแต่งร่างกายเราก่อนนะคะ มาดิสนีย์ทุกครั้ง เสียตังค่าที่คาดผมทุกครั้ง งงมาก อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็มีแล้ว มีแล้วเกือบทุกอันเลยอ่ะ ได้มาแล้วค่ะ1 อัน ตอนแรกคุณโอ๊คบอกว่าจะซื้อหูแท็บบอกว่าซื้อหูไปอ่ะก็ใส่แล้วเดี๋ยวก็รำคาญไม่ใส่อยู่ดีเธออ่ะมาเดี๋ยวของแท็บบ้างนะคะ สรุปก็กลับมากินร้านเบอร์เกอร์นะคะคุณโอ๊คเพราะว่าอยากกินเบอร์เกอร์ เนี่ยค่ะเบอร์เกอร์ซูเปอร์ฮีโร่มาเวลนะคะ Black Widow แกะมาเลย
นี่
Black Widow
โอเค it's a
มันเป็นชีสเบอร์เกอร์นะฮะเนี่ย น่ารักเสมอ อร่อย เหมือนชีสเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลล์
Burger King
เหมือนชีสเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์คิงแต่ในราคา 16 ยูโรนะฮะ ก็อร่อยนะ อร่อย อร่อยเลย อันนี้สนุกมาก เดี๋ยวพาไปเล่นนะคะ ต้องไปจองคิวไว้ก่อนเพราะมันยาว ไหนมีอาหารโปรตุเกสฝั่งนึงเป็นสเปนแทบอยากกินสเปนมากกว่าว่ะเธอ
งั้นเลี้ยว
นี่อาหารสเปนนะคะ มีเป็นล่านะคะ ชิมเลย อร่อยไหม
ข้าวผัดเด็ก
ไม่ดีหรอ
ข้าวผัดเด็กปะล่ะ
อารมณ์ข้าวผัดแกงเขียวหวานแต่แบบเปียกๆแล้วจืดๆ อันนี้ไม่ผ่าน Wait time นะคะ เครื่องนี้ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะทำ fast track ได้ไหมลองทำ fast track ดีกว่า มา ตอนนี้นะคะ แท็บได้ซื้อดิสนีย์เหมือน fast track นะคะ เรียบร้อยแล้วที่นี่เขามี fast track ด้วยที่แคลิฟอร์เนียไม่มี งงมาก นี่จ้ะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะ
ราคาก็จุกอยู่
ราคาก็จุกอยู่ที่ 280 ยูโรนะคะ ตก
สำหรับสองคน
140 ยูโรต่อคนไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเล่นแบบแซงคนอื่นเขา ใช้เงินแก้ปัญหา ไปเลยค่ะ ตึกนี้นะคะ ซึ่งรอ 125 นาที เราจะเข้าไปทันทีเลยจ้า
อ้าวโหขนาด
ไป
fast track เยอะ
นี่ fast track หรือเปล่า งงหนึ่ง ถึงจะใช้เงินแก้ปัญหานะ แต่ก็ต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่ดี เพราะว่าคนมันเยอะมากค่ะ
ปัญหายังเคลียร์ไม่หมดครับผมบางครั้งก็ไม่
ไม่เพราะว่าเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ดังที่สุดใน park นี้ เพราะฉะนั้นต้องนานอยู่แล้ว
ก็
มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ดีกว่า2 ชั่วโมงมั้ย
ซึ่งเครื่องนี้เขาไม่ให้ถ่ายนะคะ คุณโอ เพราะฉะนั้นอะจะอดดู
ก็เลยไม่ได้แอบถ่ายไม่ได้ครับไม่เสี่ยง
ออกมาแล้วสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากเครื่องนี้แทบชอบมากนี่รูปนะคะ มองไม่เห็นแทบชู2 นิ้วเห็นปะตลกมากเลย อันนี้น่าซื้อเนาะน่าซื้อกลับไปวางที่ห้องเนาะ แต่เดี๋ยวออเดอร์ออนไลน์เอาหนัก
ของดิสนีย์ไม่ได้หาซื้อยากขนาดนั้นครับไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่
ไม่แต่บางอันน่ะไม่มีขายข้างนอกนะคุณโอ๊ค ใช่ น่ารักมาก มาเล่นอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะคะ Premium Lane อีกแล้วเขาต่อกันชั่วโมงหนึ่งเราอยู่ Premium Lane แล้วเราจะโดนเกลียดมากเลยนะเธอดูสายตาทุกคนที่มองเราดิ เป็นเครื่องนั่งอย่างนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องใสๆเปล่าเลยจ้าดู วิวไปเลยค่ะ นี่นะเรากำลังจะเข้าเมือง Toy Story กันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงป้ายที่เดิมที่มาถ่ายประจำ ต้องหาของกินแล้วนะคุณโอ๊คอยากกินแล้วหิวเครื่องนั้นสนุกมากค่ะมั้ง
ไม่เป็นไรครับผมเรามีบัตรคนเกลียดเราไม่กลัว เรามีบัตรคนเกลียด
ต่อมานะคะเราจะเล่นเครื่องนี้นะคะ เครื่องอะไรอ่ะคาสเหรอ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำดองนะคะ กับไส้กรอก thank you กะหล่ำดองแล้วก็มีใส่หมูแล้วก็ใส่ไส้กรอก
เป็นไง
อร่อยแต่ที่นี่เขาทำเป็นรสกลางๆเปรี้ยวแต่ไม่มาก มา อร่อยนะ หรือเราหิว
เรารู้สึกว่าเรากินไส้กรอกเยอะมากเลย
มา
ตอนอยู่เยอรมันก็ไม่รู้จักกินเนาะ
คำนี้เต็มๆนะ มีทั้งหมู ทั้งกะหล่ำดองแล้วก็ไส้กรอก ต่อนะคะ ด้วยเครื่องนี้นะคะ Ratatouille เป็นเครื่องหนูนะชอบเล่นมากเลยทุกคน เครื่องจะเป็นเครื่องหนูๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งออกมาเขาจะมีร้านอาหารเลยค่ะคุณโอ เราจะมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งคือดิสนีย์แลนด์พาร์คนะคะ มา เดี๋ยวเราจะตรงไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะ
มีฮอทดอก
มีฮอทดอกที่อร่อยมากไป
ตกใจว่านกชาติไทย
ไม่ใช่แหละ นี่จ้าร้านนี้เลยค่ะฮอทดอกอร่อยที่สุดต้องมาตรงนี้ นี่ฮอทดอกอย่างนี้เลยนะคะ มา เริ่ม ไปสาว มีแบบวีแกนนะคะ แล้วก็มี nacho onions นะคะ ฝั่งหนึ่งแล้วก็จะมีแบบ spicy hot dog นะคะ นี่สั่งมา2แบบนะคะ อันนี้เป็น spicy นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบนาโชนะคะ เราใส่ซอสด้วย อุ้ยอันใหญ่มาก my god น่าจะแบ่งกันเนาะ
สิ่งที่รอคอยคุ้มค่าไหม
ค่ะ อันนี้ก็เผ็ดๆหน่อยเพราะเขาใส่มัสตาร์ดแล้วก็ใส่หัวหอมทอดนะคะอร่อยมากแล้วก็ใส่แฮปช็อป
แล้วก็เบคอน
แล้วก็มีชีสด้วย
แล้วเบคอน
ใช่อันนี้คือฟินมาก
อันเนี้ย
จริงๆมันจะฟินต้องกินกลางๆนะ อร่อยมากแต่ไม่ใช่สไตล์แฮปก็คือกรอบๆอย่างเงี้ยแล้วก็บาร์บีคิวซอส อ่ะโอเคเดี๋ยวจะไปหาของกินกันต่อนะฮะแล้วก็พาไปเล่นเครื่องเล่นด้วยจ้าไป ดูเสร็จก็จะคึกครื้นหน่อย ไป Frontierland ค่ะ เข้าไปเลย มาแล้วจ้าเล่นเครื่องนี้นะคะ Frontier นะคะ นี่มันจะเป็นเครื่องรถไฟแบบนี้นะคะ คุณอ๋อ อีกอันหนึ่งนะคะที่รู้ว่าอร่อยแน่นอนก็คือ Ben & Jerry Cookie Dough นะ อันนี้คือทับชอบกินมากตอนอยู่อังกฤษอ่ะซื้อเป็นแบบพายเนี่ยอันใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆเก็บไว้กินตลอด
แล้วอากาศร้อนๆอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะมีคุกกี้ข้างใน มาแล้วนะคะ เครื่องเล่นโปรดของแท็บกับคุณโอ๊กนะคะ อินเดียนาโจนส์นะคะ มาเข้าไปเลย เครื่องต่อไปที่จะเล่นนะคะ ก็คือเครื่องนี้ Buzz Lightyear ค่ะ เราจะใช้ตั๋วพิเศษของเราอีกแล้วค่ะ ไป นี่นะคะ แล้วก็เข้าพิเศษไปเลยค่ะ
Le robot est en train de voler les générateurs à cristaux fusion. Sans ces générateurs, nous serons tous privés d'énergie.
มานั่งรถสปอร์ตกันนะคะกับคุณโอ๊คมันจะเป็นเครื่องอย่างนี้ ร้อนขึ้นมาทำไมก่อนใช่ไหมโอ๊ค เมื่อพอเมื่อกี้บอกเลิกไหมเธอไม่เล่นไหมคุณโอ๊คบอกว่าไหนๆก็มาแล้วเล่นๆไปเถอะ รถติดนะคะ กลางแดดร้อนมาก Hyperspace Mountain นะคะของ Star Wars มาเล่นกันจ้า โอ้โหโซนนี้นะคะ เป็นโซนอาหรับนะ
بابا อ่ะมา يلا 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 حبيبي แปลว่า let's go
กินอีกแล้วจ้า คุณชายเขาจะกินอันนี้นะคะ Cowboy Cookout Barbecue นะคะ ปิดค่ะ ไป
ไม่กินละ ไม่มีอะไรกินละงอน
ซื้อของก่อนนะคะ หาของกินไม่มีแล้ว ซื้อของดีกว่า ตัวนี้น่ารักมากเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ มันใส่น้ำหอมไว้ตรงท้องเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็เล่นเสร็จครบทุกเครื่องแล้วนะคะ ซึ่งอาหารน่ะก็หมดแล้วไม่มีเปิดแล้วจะกินขาไก่ turkey ที่มันเป็นขาไก่ใหญ่ๆใช่ปะก็ไม่มีทุกคนจะกินซี่โครงบาร์บีคิวก็หมดนะคะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะดิสนีย์แลนด์ปารีสนะคะ ปิดเยอะมากๆโซน Pirate of the Caribbean ก็ปิดนะคะโซน Pirate ก็ปิดแล้วก็เครื่องเล่นอะไรที่ปิดอีกนะ
Star Wars อันหนึ่ง
Small World ก็ปิดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แป๊บด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เหนื่อยมาก เดินเป็น10 โลจ้ะ